ตามสบาย เราเรียนมาก็ทางด้านนี้โรคร้ายโรคดีก็รักษาได้ รักษาได้หมดและใครที่ป่วยมาแต่ไม่รับรักษาหากคนตายเออ หากคนตายเคยมีคนตายลองเอามาให้รักษาแต่แต่ว่าก็ไม่หายตายตั้งแต่วันนั้นละเป็นต้นมาก็เลยไม่รับรักษา หากคนตายแต่ถ้าใครเจ็บป่วยมามาหามาหาจะรักษาให้
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ ตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 หมอครับช่วยด้วยช่วยผมท
เชิญเลยครับพี่สบายดีไหม
ี อุ้ย สบายคงไม่เป็นอย่างนี้บ้านหมอสภาพนี้สบายดีไง
โอ้ยขอโทษไม่ทันมองอ่ะถ้าไม่ต้องร้องเออว่าโวยวายมาแล้วก็นั่งก่อน
ก็ลุกสิ
ก็บอกว่าให้นั่งก่อน
หมอก็ลุกสิ
ถ้านั่งก่อน
ลุกสิ
จะให้ลุกทำไม
ผมจะได้นั่งก่อนแล้วหมอค่อยนั่ง
ให้หมอนั่งทีหลัง
เอาที่หมอสบายใจ
ถ้าดูมันเล่นกับเราแค่นี้มึงก็เอานะไอ้งามไส้ อ่ะเป็นอะไร
เป็นช่างฟิต
พอรถสตาร์ทไม่ติด
เดี๋ยวผมไปซ่อมให้
เฮ้ย มันไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นนี่ฟังฉันแล้วให้เข้าใจถามว่าเป็นอะไรที่มาหาหมอ
อ๋อโดนแทงครับหมอผมไม่ได้เป็นอะไร
อ้าวแล้วนึกยังไงล่ะถึงโดนแทง
โอ้ยอีตอนโดนแทงมันนึกอะไรไม่ได้
อะไรจะเอายังไง
เอาไงก็ได้ผมอะถ้าหมอมีปัญหาเดี๋ยวผมจัดให้
โอ้ยนิสัยก็ดีไม่น่าโดน
เออมันมาแทงคนนิสัยดีซะได้
ที่ถามว่าเอายังไงหมายความว่าถ้าจะให้หมอรักษาเลยหรือไม่
รักษาสิครับ
งั้นต้องทำบัตรก่อนมันเป็นขั้นตอนของคนไข้
งั้นก็ทำบัตรเลยสิ
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจะทำให้
โอ้ยถ้าตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 
เดี๋ยวจะทำบัตรให้เดี๋ยวนี้ขอโทษครับพี่พี่มีปากกาไหม
อันนี้ผมโดนแทงมาแล้วจะเอาปากกามาจากไหน
นี่ทีหลังถ้าไม่มีหาปากกาหาก็ไม่ต้องเสนอหน้ามาให้รักษาให้เออ ปากซอยมีร้านค้าช่วยไปซื้อปากกาให้หมอหน่อยได้ไหม
โอ้ยกว่าจะถึงร้านค้ามันใช้เวลานาน
งั้นเอาจักรยานหมอไปก็ได้
จักรยานผมขี่ไม่เป็น
อ๋อขี่ไม่เป็นพอจะจูงไปได้ไหม
ขี่ไม่เป็นยังให้เข็นไปซื้อ เออหือมันจะใช้ฉันให้ได้ ไม่ไป ตายแน่แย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 ่ตาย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 
ไม่ต้องไปแล้วเจอแล้วปากกาอ่ะบอกมาชื่ออะไร
อ๋อผมชื่อกฤษดา
กฤษดานะกฤษดาเอ้ยกฤษดาเขียนยังไง
กฤษดาก็เขียนกอไก่ก่อน
ไก่ต้องมีงอนเอางอนเล็กหรืองอนใหญ่
โอ้ยไม่มี
เอาเหรอเอออ่ะถ้างั้นตัวต่อไป
รอหรือ
รอเรือสระอึ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อลอลิง
โอ้
อ๋อลอจุลาสระอือ
โอ้ยนี่ก็เฮ้ยไม่ใช่
ก็มันเขียนยังไงก็ไล่รอหรือหาได้แต่เฮือได้แต่เฮือได้แต่ไม่ใช่
รอหรือก็ถอถุงมีหาง เอาไว้ข้างหลังกอไก่
ก็บอกว่าถอถุงมีหางนี่พูดไม่กระจ่างแล้วใครจะเข้าใจ อ่ะตัวต่อไป
สอฤาษี
เออตัวอย่างนี้สิถึงจะเขียนง่ายไอตัวเขียนง่ายๆทำไมไม่บอกก่อน
เอาเขียนสอฤาษีก่อนแล้วมึงจะอ่านยังไง
จะอ่านยังไงเอออ่ะสอฤาษีนะสอฤาษี
โอ้ย
สอฤาษีนะโอ้ยจะเขียนสอฤาษีดันเป็นบอใบไม้เออต้องเอายางลบออกมาลบ
เฮ้ยไม่ต้องลบไม่ต้องลบจะลบทำไม
ไม่
เอาไม่หันอากาศยัดมันไปตรงกลางเดี๋ยวบอกใบไม้ก็แปลงร่างเป็นสอฤาษีได้
อ๋อเหรอ <laughs> เป็นได้จริงด้วย <laughs> นี่เป็นได้ด้วย
ชอบใจด้วย
<laughs> เออเอ้างั้นตัวต่อไป
ดอสระอา
ใช้ดอสารนาละไม่ได้ไง
หัวใจใจเหรอ
อะไรแล้วชื่อกฤษดาเออบอกมาบ้านอยู่ไหน
บ้านผมก็อยู่ติดกับคนข้างบ้าน
อ้าวแล้วไอ้คนข้างบ้านน่ะมันอยู่ตรงไหน
ไอ้คนข้างบ้านก็อยู่ติดกับบ้านฉันโอ้โหพูดอย่างนั้นหมอยังไม่เข้าใจ
นี่บ้านที่ซุกหัวนอนอยู่ตอนนี้
อ๋อหลักสี่
เลยดอนเมืองใช่ไหม
ยังไม่ถึงดอนเมือง
เฮ้ยเลยดอนเมือง
มันยังไม่ถึงดอนเมือง
ก็บอกว่าเลยดอนเมืองพูดไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจเน่ก็หมอมาจากรังสิตถ้ามาจากรังสิตต้องเลยดอนเมืองไป
เออเลยครับเลย เฮ้ยตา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 ย
บ้านที่อยู่เนี่ยบ้านตัวเองหรือว่าบ้านเช่า
อ๋อบ้านเช่า
ฮะบ้านเช่าโอ้โหมึงยังเช่าเขาอยู่ไงอายุปนป่านี้ไม่มีบ้านตัวเองอีเมงตุ่มเมงละจนจะแก่ตายถ้าแกเป็นอะไรละไปตอนนี้
ครับ
ถ้าลูกเมียแกจะทำไงอือหือแกแล้วก็ไม่มีความคิดไอ้นี่เอามีดฟันหัวซะดีไหม
โอ้ตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 
ทำบัตรเสร็จแล้วนั่งรอตรงนั้น
เอ้าไม่รักษาฉันเลยหรือไง
รอก่อนรอก่อนรอให้คนเต็ม
ถ้าคนไม่เต็ม
มันก็คืนตั๋วไป
โอ้โห ถ้าตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 
เออ สวัสดีจ้าหมอจ๋า
เชิญจ้าเชิญจ้าเชิญยาย
อ่า อ่าอาจารย์ โอ้ยนี่ก็จะโวยวายทำไมแหมเดินผ่านก็นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วทำเป็นจังอ่อยแล้วทำโวยวาย
สวัสดีจ้าคุณยายจ้าละวันนี้ยายมายายมีอะไร
อ๋อมีเงินอยู่สามพันกว่ามีที่นาก็อยู่ห้าไร่
ไม่ใช่วันนี้ยายเป็นอะไรมา
อ๋อฉันเหรอจ๊ะ
อ่า
เป็นยาย พอดีลูกสาวแต่งงานแล้วถ้าพอมีหลานฉันเลยเป็นยาย
ฟังนะคุณยายเป็นอะไรมา
เอ๊ะก็บอกว่าเป็นยาย
งั้นก็ฉีดยาอะไรก็แล้วกัน
รู้ยังว่าฉันเป็นอะไร
ก็ยายบอกเป็นยายก็อย่างที่ยายว่าก็เลยต้องฉีดยาแล้วให้หายเป็นยาย
โอ้ย
ตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 
ไอ้ที่ยายมาหาหมออยากถามคือก็ยายป่วยเป็นอะไร
โอ้ยแล้วแต่หมอก็แล้วกันว่าจะให้ฉันเป็นอะไร หมอจะให้เป็นอะไรมั่งยายก็พอยังจะเป็นไหว
โอ้ยตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 
โอ้ยคนกำลังจะคุยกับหมอ เจ้านี่ก็จ้องแต่จะตาย นึกยังไงถึงได้เอาไม้มันเหน็บที่บ้านไม่มีที่เก็บไม้เลยหรือไง
ตายโอ้ยตายแน่ตายแน่แย่แย่ตายตาย
เอ้ยตกลงคุณยายเป็นอะไรแน่
ก็เป็นโรคคนแก่ตามภาษายายแล้วมันกินไม่ได้มันนอนไม่หลับแล้วมันก็สายแล้วมันก็สับแล้วมันก็วนแล้วมันก็วายเป็นเม็ดผดผื่นคันความดันต่ำสมองเสื่อมความจำก็มักจะลืมไวอีตอนเวลาหลับตาก็มักจะมองไม่เห็นเป็นไมเกรนปวดหัวซีกซ้าย เมื่อยหลังแล้วก็ปวดข้างหน้าเจ็บแล้วสะบ้าปวดขาเจ็บไหล่ฮะกระดูกเปาะแล้วก็ฟันปวดแล้วก็เป็นประหลวดแล้วในลำไส้เช้าเย็นอาเจียนวิ่งเวียนหัวก็หน้ามืดตามัวทำเหมือนจะเป็นไข้เวลาจะกินลิ้นนะมันก็ก่อยกินอะไรก็ไม่อร่อยก็เลยไม่ค่อยจะกินอะไรไง โอ้ฉันกินได้แค่แกงส้มผักกระเฉดนะปลาไหลต้มเป็ดผัดเผ็ดปลากรายต้มยำปลาช่อนแกงบอนใส่หมูแล้วน้ำพริกปลาทูแกงหมูหน่อไม้ห่อหมกใบยอและปลาหมอชูชีต้มยำปลากระดีผัดหมี่แกงไก่ละ
โอ้ยตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 
โอ้ย ของหวานเหมือนกันทานได้นิดหน่อยมันไม่อร่อยไม่ค่อยกินอะไรกินได้แค่ทองหยิบฝอยทองหนมครกหลอดของน้ำกะทิแตงไทยและขนมปลากิมบาบิ่นทองแข็งและขนมหม้อแกงบัวลอยใส่ไข่กล้วยบวชชีบวชเผือกบวชมันแล้วก็ขนมตาลน้ำแข็งใสข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวหน้าปลาหน้ากุ้งหน้าไก่
โอ้ ยตายแน่ตายแย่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  โอ้
ตายอะตายอะตาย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 ข้ามถนนเดี๋ยวนี้ก็แย่มีแต่รถบีบแต่และตะโกนใส่ สงกรานต์เดินผ่านหลายซอยไม่เปียกน้ำเลยสักหน่อยหมอเชื่อไหมอุ้ยโบกแท็กซี่แล้วก็ไม่ค่อยจอดนะปฏิเสธนะกันตลอดไอ้คันที่จอดมันก็ไม่ไปอ่ะอาการยายเป็นอย่างนี้ทำยังไงดีถึงจะหาย
ไม่ต้องทำยังไงรอหมอก่อนขอไปจับโปเกมอนก่อนนะยาย
เดี๋ยวก่อนจะหมอจ๋า ฟังยายว่าประเดี๋ยวค่อยไป แถวนี้ไม่มีโปเกมอนต้องไปพาละกอนนถึงจะจับได้
โอ้ยตายแน่ตายแน่แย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 ่
โอ้โห เพลงเขาดังเว้ย ตกลงเป็นอะไร
มดกัด
ฮะถ้ามดกัดต้องฉีดยาไวๆ
เอาหมอ แล้วผมล่ะ ไม่รักษาผมก่อนหรือไง
เดี๋ยวก่อนขอโทษคุณเป็นอะไรมาถ้าจะให้รักษาต้องทำบัตรคนไข้
เอาก็นี่ผมไงกฤษดา
อ๋อคุณคุณน่ะเคยมาใช่ไหม
ตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย โอ้
ย คุณยายก้มลงก้มลง
อะไรนะ
ก้มลงบอกให้ก้มลง
จะให้ยายก้มลงจะทำอะไรยายอ่ะ
อ๋อหมอก็จะฉีดยา
เดี๋ยวก่อนหมอจ๋านั่นอะไร
เอ้าอันนี้แล้วก็เข็มฉีดยา
น้ำเหลืองๆนั่นนะ
ก็น้ำยาไง
เดี๋ยว เอ๊ะน้ำยาอะไรมันทำไมมีกลิ่น
ก็น้ำยาที่เขากินขนมจีนไง
โอ้โห มดกัดฉีดน้ำยาหนมจีนเพิ่งเคยได้ยินละตาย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 เอ้าแล้วนี่ผมโดนแทงหมอจะต้องฉีดแกงเขียวหวานใช่ไหม
แกงเขียวหวานไม่ได้ซื้อมาแล้วฉีดแกงไตปลาให้ก็ได้ เอชา เอชาชา